อ่าฟุกอีกแล้วพี่น้องฟุกอีกแล้ว พอเต็มเลย ฮะ เมื่อวานยางอยู่ที่นั่นไม่เสีย พี่น้องค่ะ กี่หมกกี่หมก ฝุ่นฝุ่นเต็มเลยเป็นทางยาวมาเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อาทีทั้งเหยียบอือพญายนี่เหยียบจนว่าแตก นี่ เหยียบจนว่ามุน บ่เห็นเนาะมันขึ้นอยู่จังซี่เนาะเมื่อวานก็ยางอยู่เด้บ่เห็น อ้าฟุกแล้วพี่น้องฟุกแล้ว ผมเพิ่งข่อยก็เหยียบอ๋ออ๋อตั้งเจ้าของเหยียบ ว่าแต่หมู่เหยียบ เคี้ยวเวิ้งออกไปทางฝนเลย เฮ้ยพี่แม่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 ใครอยู่ พี่แม่ อืมดีนะห้ามแวะมาประสันแตกหมดเนาะ ว่านยางเบิ่งได้อยู่ทางผมบ่เห็น พี่น้องบ่ต้องเคลียร์ยากบ่ต้องแคะยากเลย ผู้พี่วีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวว้าที่เดียว เห็นดอกเดียว เห็นไข่เดียว เห็นไหมพี่น้อง บ่แม่นอีหยังเด้นี่ ของแท้เด้นี่ พอ อืม เก็บก่อนเก็บก่อน จุ่มไว้นี่ ป๊าด ป๊าดแสดงว่าปีมันก็ออกอยู่ข้างล่างเพราะว่าหาข้างบนไม่เห็น พี่น้อง อืมเบิ่งตุ่มเบิ่งไง งานได้นี่เบิ่งเดี๋ยวแคะให้เบิ่งขันบ่เสียพี่น้อง นี่
ออกออกเป็นเวิ้งนะ
ออกเป็นเดินเป็นเดินไม่ว่านี่ไหม ทิมตะกร้าได้มันตะกร้าอยู่เสร็จอะ เสียงเกือบด้วยปวดเป็ดปวดเป็ดบริตุดเด้ มึงนี่ ป้ามึงนี่มันเป็นทางเงามากเลย คนมาเห็นนี่เน่าเลยที่นี่ ดอกน้อยพี่น้อง <laughs> แม่กล่อง เหยียบปะล่ะ พี่นี่เหยียบจนว่าแตกเนาะ จนว่ามุนเนาะ บ่เห็น
ถ้าเดียวบ่นั่นน่ะบ่ฮู้เลย
เออ บ้านเขาก็ย่างมายังมาเขาบ่เห็น เก็บกันมันเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นเก็บเก็บพี่น้องเก็บ เบิ่งกันชัดๆพี่น้อง บ่มีการตัดต่อเด้อพี่น้องเด้อโอ้มันเสียน้ำเลยมันเน่าพุ่นนะ เน่าก็ทิ้งไว้ เป็นเสีย เป็นงานหมดเด้อพี่น้อง บางนึงบ่ทันเก็บไว้ทัด โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งนี่ ป๊าด
ถ้ามากับผู้อื่นนี่แย่งหมดเลย
ญาติกันแล้ว บ่ได้ว่าเฮ็ดไผเด้อครับ เพิ่นญาติอย่างเดียวเลย สากมาพอเนาะ สากมาพอเฮ็ด เก็บน้ำกันเด้อพี่น้องป๊าดหลายคักมา เอ้ยบางจุ่มนี่ มันสงสัยน้ำสะมันลงมาบ่หรอ มันเกิดตั้งเกิดอยู่จังสี่ปีที่แล้วหาก็บ่เห็นไหม มันบ่เกิดบ่ว่าซั่น เอ้ยพี่น้องเอ้ย มานมานมาน นั่น
ผัวบ่อยู่บ่เลยบ่ได้ เน่าหมดเลยนี่
เอ้ยพุ่นพี่น้องพุ่น พุ่น
เห็นบ่
ฮะ
แต่ผัวบ่หยุดมันนี่บ่ได้เลย
บ่ได้แล้ว เปีย
เน่าหมด
เปีย ขนาดบางนี้เขาก็ไปเห็นนี่เพราะนั้นผุนเบิ่งลูกเขาย่างเหยียบพุ่น พุ่นน่ะเขาไปเห็นอยู่นั้นสองดอกนั่น ว่าเสียวอยู่นั่น พี่น้อง <laughs> กวางอันเนี้ย ขอตามาใส่ขอตามาใส่เขาเจ้าที่มาเห็น เจ้าที่มาหยัด มีไปมาหรอวะ เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อนไหนเพิ่นแขะค่ะ เก็บพี่น้องเก็บ มุมสูงมุมมุมสูง ขากล่องบ่ได้เอามาได้เมืองสิ กำหัวขี้ดินกำหัวกันใบไม้ เอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย มึงเนี่ย เปล่าเก็บใส่ตะกร้าก่อน ดีรอไปได้
กับเตมันนี่เว้ยหวานคัก ผู้เปรี้ยวอยู่นั่นอยู่นี่สิบานนะคะ เป็น คำลือลือของเราอีก นะ ไปตีตัวมาได้อย่างไร
โอ้ยเขาอุตส่าห์ว่าสิบ่ตัดคลิปที่นี่ไหม บ่ตัดเสียงที่นี่ คนนึงอุตส่าห์เงียบเขาบอกโอ้ยยังสิได้ไปตัดอีกอยู่ แล้วพี่น้องเอ้ยฟุก ฟุกฟุก ว้าพี่น้องกองนี้มึงมึงชัดชัดเจียวเจียว เต็มกระต้าวันนี้ละ คุย ใส่ตาเลยใส่ตา
ฟุกแห้งวันนี้
กำหัวขี้ดินเนาะพี่น้องเฝ้า อันที่แรกก็เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวอยู่ เหยียบเด้อข้างหลัง มึงดีๆเด้อ โอ้ยใครอยู่มันหัวก็ออกเนาะ ฝนสงสัยฝนตกเมื่อคืนนี่วะ เมื่อวานนี่ไหมฝนตกแห้งเติบเด้
แต่แม่น มามาทางมืออื่นมือนั่นนี่
แตก
แตกหมด
โอ้ยพี่ใบไม้ปกไ่เห็น เฝ้าไร ยานตะมูหยาด อันนี้หน่อยๆเอาขี้ดินถมไว้ หน่อยๆนี่นี่ ตา หนักเลยกระตา ต่างหอดเห็ด ทับหอดเห็ด หนักอึงตึงเต็มกระดาษ จำไว้เด้อมองเด้อ ที่ออกทางไหนมันก็สิออกทางนี้ ยังไม่หยาดกันเนี่ย เก็บน้ำกันอยู่ยังหยาดกัน ฟ้าปุ่นนะ โอ้แม่น จะว่าปาดเอาอย่างหรอก กล้องก็สะดุดบ่บุ เอามีดถิ่มไว้ใส่วะ ดีใจไรถิ่มฮอตมีดนะ อืม อืม เจ้าของก็ย่างเหยียบมึง ไม่เห็น มันเหยียบแต่หมู่บ้านบุล่ะ เต็มกระตาเลยพี่น้องอะยะ
เล็กหาเจ็ก
พี่น้องเอ้ยคักว่ะ
ที่ว่าได้กบนั่น
พี่บาได้ครบ ได้ก็ได้คักได้ เต็มกระตา เสร็จแล้วเขาถ่วงอยู่สองดอก นี่แล้วที่แรกเขาเห็นแต่อยู่นี่ เออเดี๋ยวของว่าเขาเห็นอยู่นี่ดิเขาได้เห็นอยู่บน ให้เขาย่างไปป้าด
เห็นว่ามันได้
อืมเน่าดอกเก่ามันเกิดตูน
ที่บา ที่บาได้กบ
ใจว่าโอ้ยได้เห็ดตรงโงกน้ำมูในเด้อว่าซั่น มาพาเขาเจ้ามามื้อใดเขาเจ้าได้แต่เห็ดละโงกเนาะเจ้าของบ่ได้จักดอก มันกดไปแล้ววิดีโอมันถ่ายเอาถ่ายเอาบ่กด เต็มกระตาแล้วพี่น้อง ว้ายเต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย ปื๊ด มันก็เกิดอยู่น้ำหินยังสีวะนะ เอ้าแตกวะเนี่ยบ่แม่นบ่แตกคนละหน่วย ปกไว้เอาเอาปกไว้ปะนะดีจงออก เดี๋ยวพ่อใหญ่นี่บ่เห็น อืม บ่เห็นหอดดอกเห็ด เพีย เขาจ้องหาตัวทุ่ง เต็มกระตาเนี่ยจ่อยพี่น้องเอ๋ย ตาบ่เป็นตาหน่อยเลยเนี่ย ทั้งหมานทั้งผูกพี่น้องเต็มกระตาอาญะเห็ดผอ เห็ดผอแท้ข้างล่างบ่มีอย่างนี้ข้างล่างก็เห็ดผอ สมกับเมื่อยอยู่พี่น้อง ที่บ้านได้กบ